ถึงตึกเทาก็รอดแล้วอ่ะ
ฮัลโหล
แต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพื่อน
เออตึกเทาไปถึงเทาก็รอด
มันก็จะมีความบอกถูกอยู่
เอ้ยเดินตรงลานแดงได้ไหม
ยังไม่มีคนเข้ามา
มันคือคลองข้างคลองแล้วก็เดินขึ้นไป
อยู่ใกล้ๆบาร์ใหม่นั่นแหละ
ไปเริ่ม
บาร์ใหม่มันท่วมหรืออะไรไหม
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินลุยน้ำ กันไปนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมในมอ ทำให้พวกเราไม่สามารถ เลี่ยงได้
เดียน่ามีรถแต่เดียน่าไม่ยอมเอา ให้เพื่อนเดินลุยน้ำทุกคนคิดแล้วกันนะคะ ว่าเดียน่าเป็นคนยังไง
ช่วยดูน้ำด้วยค่ะ
เราเดินไปทาง
โอ้โหน้ำแบบว่า
เราเดินไปทางนี้แล้วก็ค่อยข้ามขึ้นไปทางนู้นไปตึกเทา
คือใครจะขับไปได้ล่ะใช่ปะ แล้วถึงเอารถโอ้ my god
กีมาทางซ้ายระวังตกคลองด้วย
เนี่ยไงที่แบบเอารถขับมาไม่ได้ดูดิ แล้วรถก็ติดด้วยอ่ะแกมันสูงไปเป้าอ่ะทางเนี้ย
เอวแน่นอน
แกเราเดินฟุตบาทไม่ดีกว่าเหรอทางซ้ายมืออ่ะ
ไม่เราต้องไปทางนี้เราจะ
ถึงแล้ว
ขวา
เอาเหรอโอเค
เหี้ยเหี้ย
ไม่ไม่พูดคำหยาบ
น้องปาน
บอกไม่ได้ช่วยด้วย
เอาขึ้นเลยเร็ว
คำในร่มผ้ากากเกลือ หัวเข่าเขาแล้วให้ตายเถอะ
คือว่าน้ำมันแบบสูงมากแกเขาจะถึงใบไม้
ต่างระดับ
โอ้ my god จะถึงกระโปรงแล้ว
โอ้ my god
โอ้
เกลียดช่วยด้วย
โอ้ย โอ้
เฮ้ย
คือน้ำเมื่อกี้เกือบจะถึงเข่าแล้วอะ เนี่ย ทะเลเกษตรมากๆค่ะ โอ้ย
โอ้ยตีนเปล่าลุยดินด้วยแหละโอ้โห
เดินระวังนะ ก้อยบอกว่าเดินระวังนะ หญิงดีใจจังในที่สุดก็ได้ดูไลฟ์สด ไลฟ์สดตอนที่น้ำท่วมด้วยอะค่ะ เออ นี่ไลฟ์อยู่ ดูเพื่อน มองไม่เห็นอะ เนี่ยดูน้ำแบบว่า ครึ่งล้ออะ จะนี่รถสูงไง ถ้าเป็นรถเก๋งอะตายแน่ ระวังไฟรั่วนะหนู น่าสนุกดีนะ โอ้โหแบบไม่สนุกอะดี มันน้ำเยอะมากเลยค่ะ กลัวด้วย ระวังลื่นนะคะ น้ำสูงไปไหมคะเนี่ย จะกลับยังไงนั่นน่ะสิคะคงต้องอยู่มอถึง ช่วงที่แบบรถไม่ติดแล้ว แล้วก็น้ำลงก่อนนะ ถึงออกตอนนี้ไปเดี๋ยวว่าไม่มีประโยชน์เพราะว่ารถติดมาก น้ำก็ท่วมด้วยในมอนี่ไม่ขยับเลยค่ะ อู้อู้ มีแต่คนบอกว่าให้ระวังนะเอาเรือไหม อยากได้เรือ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ยน้ำแบบ ที่นั่งอ่ะที่นั่งแบบ นี่ทุกคนแบบว่า
เดินน่าจะเร็วกว่าวิดวาวก็ไม่ท่วมนะ
เพื่อนถึงกับต้องถอดรองเท้านะคะ แล้วก็เดินเท้าเปล่าเลยเพราะว่ากลัว
ใช่ได้อยู่เดินได้อยู่
ทุกคนหันหน้ามาหน่อย
สู้ชีวิตค่ะ
อากาศดีไหมคะ
บอกเขาไว้ว่าเป็นนิสิตเกษตรต้อง
เราเดินเท้าเปล่า
เป็นเด็กเกษตรต้องอดทนนะ
เท้าต้องติดดินค่ะ
มีคนบอกว่า
เท้าต้อง เกษตรเท้าต้องแช่น้ำ
มีคนบอกว่าให้ซื้อเรือมาเลยค่ะ
เท้าต้องติดดินค่ะรองเท้าห้ามใส่
เท้าแช่น้ำ
เท้าแช่น้ำเลยค่ะ ดูหน้ากัน หน้าบ้านพี่ก็น้ำท่วมเดินระวังระวังนะคะ อันนี้เดินแบบมาทางที่น้ำไม่ท่วมแล้ว โอ้ยหน้ามันมาก กำลังจะเดินไปอยู่ชมรมก่อนนะคะเพราะว่าเป็นที่พักพิงของพวกเรา ชมรม เพิ่งแบบคุยวิจัยกันด้วยค่ะ รถที่จอดเมื่อเช้า ลอยไปแล้ว ยังเดี๋ยว ขับอ่ะ พระเดินผิดทาง
และผิดทางด้วย
แกขึ้นนี้กันเถอะ
อันนี้เป็นบ่อปลา
แกขึ้นตรงนั้นได้เหรอ
ได้
ขึ้นได้ขึ้นได้ เดี๋ยวนะ โอ้ยมืดมากๆ
ระวังระวังนะพี่
ความขาสั้น
เอากี เดี๋ยวเขาต้องเดินไปก่อน
ถ้ามันล้นนะคณะเรา
แกสัมภาษณ์เพื่อนแต่ละ
ไม่เหลือ
ขอแซง
มีหน้าแหละมีการวางแผนไปแล้วว่ายกสูงขึ้น
โอ้ย
อะไร สวัสดีค่ะ ตอนอีกหน่อยหนึ่งจะลงไปว่ายน้ำข้างล่างแล้วเนี่ยรู้สึกแบบ มันเปียก
น้ำเท่ากันเลยอ่ะ
มันเปียกน้อยไปหน่อย
อยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ
เปียกทั้งทีก็มันเปียก
มืดนิดนึงนะ นี่ที่ไหนฝนไม่ตกบ้างไหมคะ
แกเขาสัมผัสถึงความท่วมตรงนั้น
น้ำท่วม
เขาสัมผัสเหมือนกัน
โอ้ my god จะเข้าไปยังไง นี่ไงแกเข้า
I can feel it.
เข้าตรงนี้ไหมทางสวน
โอ้ my god
เดินระวังนะคะ
หรือเราจะเลี้ยวขวาลงไป
คือข้างๆนี้แบบเป็น